คนที่คิดมากคิดมามีความเครียดสะสม เป็นคนที่ขี้วิตกกังวล เป็นคนเครียด ง่ายนะคะ คนคนนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ ยุ่งกับหัวอยู่เนี่ย ไม่ติด ทำให้แน่นเข้าไว้ อ่ะนะคะมาดูกันว่า กองที่สอง คนที่แอบดูพัฒนาการของคุณเขาคือใคร สี่เหรียญ คนรักหรือเปล่าเนี่ย สี่เหรียญคนหึงหวงคนขี้งก คนที่หวงแหนคุณ ธาตุดินธาตุลม ถ้าไม่ใช่ธาตุตามนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่จำเป็น สองเหรียญคนที่อาจจะเป็นคนที่ เห็นคุณเป็นตัวเลือกคนที่คิดว่าคุณเป็นตัวอีกตัวเลือกเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจเป็นคนขี้ลังเลเป็นคนที่อาจจะ จับปลาสองมือนะคะ พลังงานกองเนี้ยคล้ายๆคน มีพลังงานของความเป็นแบบเหมือนคุณรู้จักอยู่แล้วว่าเขาเป็นใครเหมือนเป็นคนคุยคนคบของคุณหรือเปล่า มีพลังงานคนคบคนคุยหรือเปล่า ต้องขอมัดหัวก่อน ไปสุดท้ายกองที่สองนะคะ อ๋อโทษที ไม่ใช่สองเหรียญ มองผิด เป็น5เหรียญ คนที่เขามีปัญหาด้านการเงินแล้วเขาอยากให้คุณช่วยเหลือเขาหรือเปล่า เหมือนเขามีปัญหาด้านการเงินนะคนนี้แอบมองคุณอาจจะอยากจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณอาจจะเป็นเพื่อนได้ไหม เพื่อนคนรู้จัก อย่างเงี้ย Judgment โอ้ คนรักเก่า คู่กรรมเก่า โชคชะตานำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน เนี่ยเน้นก็ชาวธาตุดินธาตุลม Eight of Pentacles น่าจะเป็นคนรักเก่านะคะ Eight of Pentacles มันเหมือนการง้อการขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ในความสัมพันธ์น่าจะเป็นคนรักเก่าของคุณ คนคุยเก่า คนดีลเก่าที่เขามีปัญหาด้านการเงิน แล้วเขาอยากจะกลับมาหาคุณ แล้วก็อยากมาขอความช่วยเหลือ เพราะว่าอยู่กับคุณแล้วเขาอาจจะไม่ขัดสนเรื่องเงินทองก็เป็นไปได้ คนคนนี้กำลังแอบดูการพัฒนา วิวัฒนาการ ชีวิตความเป็นไปในชีวิตคุณอะนะแอบส่อง ประมาณนี้เนาะกองที่สองน่าจะเป็นคนรักเก่าคนคุยเก่า ต่อไปกองที่สามค่ะ คนที่มีเสน่ห์ High Priestess เด็กถือถ้วย ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เข้ามาว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้ คนคนนี้เครียดวิตกกังวล เป็นคนคิดมากคิดเยอะ เดี๋ยวให้ดูหน้าไพ่นะคะ